นา สาธุ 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 ครับผม มาร่วมยินดีกันนะครับนี่คือปัจจัยที่ ร่วมกัน กับคณะ ของอาจารย์เบียร์นะครับ หลวงพ่อเราสวดจะให้พรกับพวกเราทุกๆคนนะครับ ตั้งใจ รับพรพร้อมกันครับ
สาธุ สัพพี โตวิวัชชันตุ สัพโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันเต อายุ วันโนสุขัง ภาลั
สาธุ
ง
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆจากใจพวกเรานะครับ พระอาจารย์อลงกตได้มอบพระไภษัชธงยืนนะครับให้กับอาจารย์เบียร์ เพื่อที่จะให้เป็นที่ระลึกนะครับ ในงานบุญครั้งนี้ ที่ทุกๆท่านได้ร่วมบุญ มากันเป็นสายทานบารมีจริงๆนะครับ สายทานแห่งบารมีที่ร่วมกันสร้าง บุญบารมีร่วมกันเพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพานกัน ในการต่อไป นะครับ
พี่ครับผมผมขอก่อนเนาะขอก่อนนะครับขอแอดมินไปก่อนขอแอดมินไปหน่อย
ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะครับ ครับอาจารย์เบียร์ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
อ่า เดี๋ยวสักครู่หลวงพ่อก็จะเดิน โปรดญาติโยมนะครับ ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับผมอยากจะร่วมทำบุญใส่ในขันหลวงพ่อลงกฎนะครับ เดี๋ยวเรา จะนิมนต์หลวงพ่อไปโปรดเนาะทุกต้องทุกร้านแหละนะครับแล้วหลวงพ่อมีเวลาถึงแค่ไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกาเท่านั้น แล้วก็จะรับกิจนิมนต์ต่อนะครับ วันนี้หลวงพ่อรับกิจนิมนต์ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ทุกคนทุกท่าน นะครับ เราได้ฟังธรรมะบรรยายจากท่านชยสาโร
เดี๋ยวข้างหลัง เดี๋ยวข้างหลังขออนุญาตขอทางนิดนึงนะครับให้กับอาจารย์ด้วยขอทางนิดนึงทางนี้นะครับ นะครับ อย่าเบียดกันนะอย่าเบียดกันนะ ผู้มีท่าทางต้อง
ค่อยๆเข้ามา
น่ารักน่ารักงดงาม
จ้ะ ดู ดูคนไม่ต้องกู่เข้ามานะครับค่อยๆครับค่อย
ได้ครับเดี๋ยวค่อยๆนะครับ ค่อยๆเข้ามาเดี๋ยวช่วยอาสามาช่วยกันหน่อยได้ไหมครับ
ๆอ่าค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะจ๊ะไม่ต้องรีบนะครับ
ค่อยๆมาแล้วลุกค่อยๆลุกนะค่อยๆ
ครับ
แหวกเลยแหวกเลยที่ไม่ใช่ทีม
มานะ ค่อยๆ
อ่า
งานแหวกเลย
พรุ่งพรุ่งนี้หลวงพ่อก็มานะจ๊ะ
อ่า
พรุ่งนี้หลวงพ่อก็มาอีกที่วัด
ขอทางหน่อยครับขอแอดมินผ่านหน่อย
อ่า
ขอแอดมินผ่านหน่อยนะครับ
ค่อยๆนะครับผมค่อยๆแหวกมาค่อยๆระวังได้นะครับ
โอเค
ไปแล้วว่าหลวงพ่อทุกคน ค่อยๆเข้ามา
โอ้ยกรูกันเลยกรูกันเลยอยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง พี่พัดมาไงครับ โอ้โหรถติดไหมพี่
พี่พัดมาจากไหนอ่ะ มาจากนี่แหละ
ตีมาถือให้พี่หน่อย ตี ฝากถือหน่อย ครับถ่ายไปที่อาจารย์ถ่ายไปที่อาจารย์
ถ่ายรูปหน่อยครับ
มาไปรุ่น อันนี้อาจารย์เหรอครับ
ต้น
กล้องไลฟ์อยู่ไหนเอ่ยมา
อ๋อเสียงอะไร
โอเค
ไปพรุ่งนี้เลยเนาะ
เอานะทุกคน